ติดต่อไปค่ะ ติดต่อพื้นฐานเลย แล้วจะให้เขาคุยกันค่ะ มอบอำนาจแบบไหนหรือเปล่า เขาส่งไฟล์ไปให้ค่ะ แล้วคุณที่ต่างประเทศนะสวัสดีค่ะ คุณพี่แจ็คสวัสดีค่ะ ต่างประเทศคุณกรณ์เขาก็ปริ้นตัวจริงค่ะ พอปริ้นตัวจริงเขาก็เซ็นลงนามตามที่ทนายแนะนำค่ะ ในหนังสือมอบอำนาจน่ะแล้วทนายเขาก็มาลงนามตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ส่งสำเนา ส่งโฉนดตัวจริงมาให้ ส่งสำเนา อะไรต่างๆมาให้ค่ะ แล้วมอบหมายให้ทนายไปดำเนินการ เรียกร้องสิทธิ์คืนได้อะคุณ เพราะว่าเขายังไม่ได้เอาโฉนดครอบครองปรปักษ์ก็ไปรักษาความเป็นเจ้าของไปที่ที่ดิน ให้มีการรังวัดยืนเขต แล้วก็ไอ้ญาติคนนั้นน่ะเนื่องจากเป็นญาติกันเขาก็เลยไม่อยากเอาผิด เขาก็เลยให้ทำเป็นสัญญาเช่าเหมือนคนที่ถามอาจารย์อะทำเป็นสัญญาเช่าชัดเจน ตอนนี้เขาได้ที่คืนมาสบายใจอะ แล้วกลายเป็นว่า positive thinking ไปเลยอะ คุณรู้ไหมว่าเขาได้ที่ดิน2แปลงนี้คืนมาเนี่ยเขารู้สึก